สวัสดีสบายดีจ้าพี่พน้องมื่อนี่ซาเจียสมาเฮ็ดกับเข่าตะแลงก่อนเพราะเดนเข้ากระดังไฟก่อนเนาะปมาจังหนะอากาศว่าเท้าห้อนถอนผี่น้องควาแดงอลีเมื่อนี้เราเจอเงิลายไรใครหน่อยเมย,ย,ย์ซาเจียจะห้าลายมวนนะคะสมาเฮ็ดกับเข่าถาเพลินก่อนเพลินอยากกินพัดกะเพราอยดีเลย e พี่น้องก็เลยสมาเฮ็ดให้เพลินกินอีกครับกะพัดกะเพราเสื้อผักละลายของเพลินนี้คือแบบกินได้ไดเรื่อย ผัดะเพาเย็ไหนนี่ไม่ค่อยว่าจิมีแต่เนือเลยมีแต่พักเรียกว่าจะเรียกว่าผัดผัดกะเพราดีกว่าใขรใครเอื่นว่าผัดผักใส่หมูเนาะเพราะว่าผักน้ำหนาหมูนิดเดียวตังไกย์มาโอ้ยหยาบเลยบมี่ยากหยาบดอกอันนี้ถ้า เฮ็ดกินบานเท่าอะ่ะเขาบอกบริษัทเตาเก็ดกันพี่น,น,น่องบานนอกบานนาเอาใส่ฟื้นใส่ทานเนาะใส่เตาดังเอาทานกะสำหรับไฟดังทานกะเฮ็ดเนาเองบ,บ,บอวใดซื้อบอดใดคายคายพี่น่องซื้อคือกัน อือสำหรับคนที่ประเฮเนาะสำหรับคนที่ก่อเห็ดหรืขันก็อเห็ดแบบดังเองยังสีนะจา๊ะเอาก็สิกษาเห็ดก่อนเพราะว่ามันเหมือนสีขำเหตุแรกค่ะเดี๋ยวจะเตรียมไปเตรียมเครื่องก่อนเนาะ ผักเป็นผักกาดเป็นผักากาดดอกน,นะทุกคนเนาะในฮะซื้อมาแต่ตลาดสิพัดเซโมูโมอเอิร์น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 ผัดกะเพราเพราะว่านโมแม่ผัดกะเพราผัดผักเนาะพัดผักซีโมะดอกกำลังงาเลยดูเว้ยแต่ว่ากินได้กินได้เนาะมันออกกินได้เจ้า เน,นื่อยมากเลนไนส่ยงนี้เขาก็กินเพชรก็คอยได้แล้วรู้ซึกแสบท้องเวลาอดซเจีกินเพชรเพชรแหงกระ่มแสบท้องแล้วเมื่อก่อนกินได้ที่นองก็งูวเร้อรายข้นแล้กกินเพชรเพช,เพชกกกเรก,พชพชกับบ่ได้แล้วแล้วก็ขึ้นที่นองเ้นยนี่แหละตอนยังนมยังหน่อยน,อน,นั้น กินนั่งกระได์เบิดเนาะกินเพจกินรสจ้าสำเร็จกระได์แล้วก็แบบอายุเ้าร้อยขึ้นทีซ่าสมัยเมื่อเป็นมะเข่าเทศพี่น้องอายุเแบบ้ารแบบ้อยเแบบติบขึ้นแจะมาเนี่ยนะเพราะว่าเาคิดถึงไปแล้วกต่เฮ็ดเทเแบบท้องเขาก็หักก็ได้แล้วล่ะเสริมเจ็บท้องเจ็บสาแล้ว เจี้งหม้อกับสิด่างนี่ด้วยจ้ะเพราะว่าตกแรงมาแลา้วก็เจ็บประมาณนี้แหละอันนี้ต่ออันนี้เท่าก็เอาไปะลดดนั่นอืมอืมเลย ม่น้อืมมีน่อยด้วยพวกนายทุกคนอืมเราวองไปเลยอันนี้ค่ะรางบระสาดมันอยู่แถวข้างในแถวแบบดอกมันมี้านบว้ากลางบว้ากันจะกินขับไปพร้อมได้นี่ พักพักเม่เฮาก็พักพักเพื่อนนี่กินประจําแล้วเจว่าสีเฮ็ดขัวน่ะเนาะบันเป็นพัดพัดทอยน่ะทุกคนพัดทอยยังนะพัดทอยพัดทอยกี่ที่แม่เฮามายังเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวรอบหนาชอเจียชิพัดทอยกี่เนาะแต่ว่าอยากใส่พริกเผาชอเจียชิพัททอยกีเนาะเแว่าอยากใส่พีชเผาชิมีให้ิพัททอยกเผานี่ ก็แบบบนห้าเขาก็บ่คอยแบบเพดกับขาวเลยมีแบบผัวพีกเ้ผกาวผกาวกหหานแบบไทยเนีแ่ยบบันไดแล้วเขากินแต่้านบะานี้าก็เลยมีไพคอยๆาย,ายแบบันไดทุกคนเลยด้ยฮะสื่ออย่างนีใส่มูล,ลงไปเลย เทสประจักรก่อนขาวิกินรถจืดเนาะงบรจักรจัดก,ก่อนจะรถจืดเพื่อใส่ไหกรเจือต้องมาจากจ่านะก,ก็ดีแล้คนลิตเด็ขึ้นคืนใหติดกินแะล้วอัตริคัาแจสรับคนบุคคลอยากกินพักกันไดนะ้เนาะพัดอีกอย่างคือพักหลายเดี๋ยวนะถ้าเจียวยีเจ้าเอินพักดกรนะพเพราเลยเนอะเพราะว่ารอเท่าแ่ไบกระเปราถ้าว่าอันใดที่ใช้ไปกระเพราถ้าเจียวอื่น พัดกะเพราเบิดถึงว่าเซมีพักลายพักลายคือว่าเหมือนพักพัดหรือว่ามีน้ำลายกระตาน,นี่เนาะแต่ว่าเข้าใจไปกระเพราเอื่นแบบพัดกะเพราซะทุกอย่างเงกินว,วัดกะเพราเบิดมุววมสวดใดๆนักจิตนี่เนาะเลยเนี่ยพัดแถมไม่ชุกก่อน ดอกพักเขาเอินมาพักดอกพักกระลำบ่ทุกคนแม่นบ่ใส่เกี๊ยวเอินถือบ่กถาดบานเฮานี่เริ่มห่อนเลยทุกคนคนเดิมหอนทอดเลยนะวิทย์บุญปุ๊บบุญวิทย์บุญถาดโพนบานเฮาคือห่อนปุบปัาบทันทีเลยทุกคนเห<อ>มือนมะน,นาวมาเพื่อใส่บุญสำหรับคนยางตามงานแค่นั้น ลายพัดพักเพื่อบำรุงหลังกาจากสี่บ่อม,มาทุกคนเลยปุเกเ,อเือกับปใส่ชอนห้อยนงำมัใส่ที่เสบวกเพื่อแก๊ปพอดิมาณเนาะ เตี่ยวคิดว่าพัดเห่อพัดยังกระตามแต่ใส่หอยในนางรมเหมือนมัดชิ้นนัวพี่น้องพัดพักเชียงประมาณใส่ลงไปอ่ะเออคือว่านัวใช่เนาะใส่ฟงนัวหัวหลานเข้าไปจ้าทุกครัวเพื่อนต้องมีแต่เ้นเพื่อนสกิลดิจะใส่ประจำขาดบ่ได้อันนี้เป็นเม็ดกินะมันเป็นสีขาวจ้ะ ตางไ่เห็ดพัดพักก็ย่ำไรเลยว่าเห็ดไม่โน่หนี่ย่ำไร,รอ่ะเบิ้ดเขาเป็นหมอพี่น้องเลยคือกินแบบขักแต่มีน้ำในร้ายในลาลงไปให้งักพี่น้องอุย้ยมาดิไซได้รูไส้มาได้รูไส้แม่มาได้ไซส์แบบนี้เฮ้อ,อ,อ ทุกคนสุกเรียบร้อยแล้วเนาะผัดผักเอาโจมล่องลงง่ายบาัดกินข้าวผัดผักเอากินขาวกันบัดนี้กินขาวกันจ้ะ เดี๋ยวัาเขากินกับพี่น้องฮู้งเขาาจ้าวกินตักละไปเนาะพี่น้องกินไผลกินมันเลยอือ,อละไปเลยเราพี่น้องละตบบนี้เลยกินก่อนหิ้วเขา่าอือ หเหเ็ดกินกับเป็นเห็ดย่งกับเป็นเห็ดหน้ากับเป็นเป็นแมซซีเร่อนกบทุกอย่างพล้วถ้าเอิญข้าดองแพงกันหับคอไดเดวยพี่นอ้องเพราะว่าเห็ดเป็นทุกอย่าง งัวครับมีน้ำนละเซนละลายป่ะมันเขาวกัเขา่ากินจานไปจานมันเลยทุกคนพักละลายก็พักลลายอ,ลอยู่บ่บ่าเป็นฮาตักแน่เนอะบ่ <laughs> หูมากินพักยแมบว่าเวลาดตักเอ,ตเอาแต่มเอาเต่มหมูแต่เนื้อเสียดนะเนาะกินหมูดอกจกนันด่วนพี่น้องบ่งหคนงคนกินพักคนกินพักายเวิดในเฮือนในเพิินกินพัการก่าคนอื่นพี่น้องแต่พอห้ากับเงินห้าวน้ะกินเนื้อายกว่าแต่หุน่นแต่หุ่นคนกินพักนี่แปลกๆนะพี่น้องว่าบอ ไปแล้วพี่น้องกินข้ากันบัดนนี้แส่บบ่ง่ายอืม่าพี่มือลูกสาวจแซสบ